สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้าเดือนสิมาเฮ็ด โอ้ ป้าเดือนถ่ายกับข้าวมื้อนี้ยามมื้อเช้าให้พี่น้องเราเบิ่งกับข้าวป้าเดือนกินเองเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผัดเปรี้ยวหวานป้าเดือนนั่นผัดไปให้น้องแล้วป้าเดือนก็เลยจ่งไว้ถ้ากินเจ้าของหน่อยหนึ่ง ตักพอได้นั่นเนาะพี่น้อง ตักไว้พอได้กินข้าวอันนี้ก็ข้าวป้าเดือน มื้อนั้นป้าเดือนไปส่งของให้แม่ป้าเดือนป้าเดือนก็ซื้อเมลอนมาจากบิ๊กซีสะพานควายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อมาจากบ้านพ่อใหญ่นายร้อยมื้อเช้านี้ ซื้อมาแปดสิบบาทพี่น้อง กล้วยหอมแปดสิบบาท มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเบิ่งเจ้าเสือพี่น้อง เบิ่งเจ้าเสือ ให้เบิ่งเจ้าเสือ เอากินข้าวเสือกินข้าวเร็ว กินกินลูกกิน เออ กิน กินอาหาร เจ้าเสือกินอาหารพี่น้อง คนกับแมวกินอาหาร มื้อนี้ก็สิกินอาหาร คนกินอยู่เทิงโต๊ะแมวกินอยู่ข้างล่าง อาหารเช้าป้าเดือน อาหารแม่บ้านพี่น้อง กินเพื่ออยู่ อันนี้เมลอนบ่ทันผ่าเดะนี่บ่ทันผ่ากิน เลยบ่ทันผ่าคันผ่าพู้นล่ะจั่งค่อยสิถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ป้าเดือนกินนั่นอาหารยามมื้อเช้า ได้ผัดเปรี้ยวหวาน อั่นตักไว้หน่อยหนึ่งไว้ถ้ากินเจ้าของดอกพี่น้องนะก็สิว่าผัดเปรี้ยวหวานคือบ่ครบ <laughs> บ่ครบเพราะว่าอั่นป้าเดือนนั่นตักแบ่งออกหน่อยหนึ่งพอได้เป็นได้กินขยำข้าวกินพอได้แล้วๆมื้อไปเนาะพี่น้องเนาะ นอกนั้นก็ตักไปให้เพิ่นเจ้าของก็เลยแบ่งไว้กินหน่อยหนึ่ง เอิ้นอันนี้ก็อั่นเมลอนนี่ป้าเดือนไปซื้อมาจากบิ๊กซีดอก ไปส่งของก็เลยซื้อมาพร้อม กล้วยนี่ออกไปซื้อของก็เลยซื้อมานำเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปซื้อผ้าปิดปากก็เลยซื้อกล้วยหอมมานำ เจ้าเสือกินอาหารอิ่มแล้วไปพู้นละไปจ้องพู้นละกินอาหารอิ่มแล้วเบิ่งพี่น้องให้เบิ่งเจ้าเสือ กินอาหารอิ่มแล้วไปจ้องอยู่ให้เบิ่งเจ้าเสือน้อย เสือน้อย เสือน้อย เสือน้อยทำอะไรลูกทำอะไรฮะมันไปจ้องมองอิหยังอยู่แอบแอบอยู่พู้นอยู่ข้างๆพู้นพี่น้องมื้อนี้ร้อนร้อนพี่น้องบรรยากาศร้อนคักร้อนแน่ร้อนคักร้อนอีหลีเด้อมื้อนี้ อากาศร้อน เบิ่งฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อากาศร้อนเหี่ยย่อยปอกๆเลย ถ่ายกับข้าวบรรยากาศกับข้าวให้เบิ่งอาหาร อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้อง มีครบเบิดซุแนว ซื้อเมลอนมา แล้วก็ซื้อกล้วยมา เมลอนกล้วยพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนนั่นผัดใส่หมูสับดอกนี่เฮ็ดเปรี้ยวหวานใส่หมูสับ ใส่หมูสับใส่สับปะรดพี่น้อง ใส่ครบเบิดซุแนวแล้วแต่ว่าแฮ่งตักไว้ให้เจ้าของกินส่ำนี้พอได้กินข้าวลงคอเนาะพี่น้อง อันนั้นเอาไปให้เขาเจ้าตักหลายบ่ได้เพราะว่าเราเฮ็ดกับข้าวให้นายป้าเดือนก็เลยได้แบ่งไว้หน่อยหนึ่งได้หมากแตงกับได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะเรากินไปให้น้องบ่มีหยังกินป้าเดือนก็เลยแบ่งซุเที่ยป้าเดือนก็บ่แบ่งไว้ดอกมีงวดนี้ล่ะป้าเดือนแบ่งไว้ให้กินนี่แบ่งไว้กินหน่อยหนึ่งบ่มีกับข้าวยามมื้อเช้าป้าเดือนก็เลยเอานี่แบ่งไว้กินป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนใหม่กับเพื่อนเก่าเด้อเพื่อนใหม่มาช้าๆได้พร้าเล่มงามเด้อพี่น้อง ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ฝากช่องป้าเดือนสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี้เด้อป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้องอันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ Thank you for watching. โอ้ยแมงวันหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จั่งแม่นอากาศร้อนแมงวันก็หลายเอาตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมาลงให้พี่น้องเราเบิ่งติชมได้ตามใจชอบนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ